It seems so hard to forget ได้ลืมยังไงเลย your face และรักของเรา in my bed. Shut up, you wanna leave me ได้ยินแล้วใจไม่ค่อยดีจะให้เธอ
สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Club Hi Friend นะครับ เปิดข่าวใกล้ชิดกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ8โมงเช้าแล้วก็1ทุ่มส่วนเสาร์อาทิตย์ 10โมงเช้าแล้วก็3ทุ่มเป็นต้นไปทางฟินทีวีของวัยรุ่น youchannel เพื่อนคุณ 24 ชั่วโมงนะครับ แน่นอนอย่างที่ผมบอกไว้วันนี้จะไปพร้อมด้วยเพื่อนซี้ของผมนั่นคือ Black Jack นั่นเองครับ Black Jack จะมาชวนทุกคนชวนแฟนคลับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนมาร่วมกิจกรรมของเขากับ You Wonder Trip ครั้งที่ 3 X-Ray in Japan with Black Jack เดี๋ยววันนี้เจอเขาเต็มๆนะครับเบรกหน้ากลับมาเจอเขากันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไปชม MV กันก่อนแล้วอย่าลืมไปโหลดกับสู้หมาดอกจัน339 ครับ โหลดเพลง rs ยกให้ไม่อ่านจะเพลงที่เพลงโปรดโหลดได้หมดแค่เดือนละ29 บาทเท่านั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกับ Black Jack กันครับ
อะไรจะฉุดรั้งหัวใจไม่ให้รักเธอ จะห้ามก็ห้ามได้แต่ตัว
สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 นะครับ สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับ น้อง ๆ คนไหนอยากจะได้โมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดา ไปดื่มฟรีที่บ้าน 1 ปีเต็ม ๆ รีบส่ง SMS เข้ามานะครับ 4747777 พิมพ์คำว่าโมกุโมกุแล้วก็ตามด้วยอีเมล address ของน้อง ๆ นะครับ ผู้โชคดีประจำเดือนจะได้รับโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดา ไปดื่มที่บ้านฟรี 1 ปีเต็ม ๆ เลยครับ
แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลา อย่าเลยอย่ามาย้ำย้ำย้ำซ้ำเติมว่าเราต้องเลิกกัน
สวัสดีชาว Club Hi Friend นะครับ สวัสดีเพื่อนไปด้วยนะครับ ผมก็วันนี้แจ็คจะมาโปรโมทกิจกรรม You Wonder Trip ครั้งที่ 3 นะครับ X-Ray in Japan with Black Jack นะครับ ต้องลองดูว่าติดตามดูว่าบรรยากาศในการทำงานวันนี้แจ็คจะเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับแจ็ค Black Jack นะครับสำหรับเพื่อนๆชาว youchannel นะครับ เพียงแค่ตอบคำถามเพียง 1 คำถามนะครับ ก็จะได้มีสิทธิ์ที่จะไป X-ray ญี่ปุ่นกับแจ็คกันแบบฟรีๆ2ที่นั่งเท่านั้นนะครับ เพียงแค่ส่งรูปถ่ายสุด cool ของเพื่อนๆนะครับ พิมพ์ J แล้วส่งมาที่ 4747788 นะครับ ส่งเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วไปเที่ยวญี่ปุ่นกันครับ ทริปใน You Wonder Trip X-Ray in Japan with Black Jack ครับ ถ้าตอบถูกจะได้ไป X-ray ญี่ปุ่นกับ Jack ทันทีครับ ส่งได้ไม่จำกัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนี้นะครับสำหรับผู้โชคดีที่จะไปตะลุยประเทศญี่ปุ่นกับ Jack ใน You Wonder Trip X-Ray in Japan with Black Jack นะครับ เตรียมฟิตร่างกายไว้ให้พร้อมเพราะว่า Jack จะพาไปตะลุยโอซาก้าและเกียวโตกันเลยครับ
Our love and faith no go. You're one for the lie, down two for the cry.
ได้ดูเบื้องหลังการถ่ายทำสปอตไปแล้วนะครับสำหรับ You Wonder Trip ครั้งที่ 3 X-Ray in Japan with Black Jack นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบส่งเข้ามาโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ รีบส่งเข้ามาหมดเขตวันที่ 21 ตุลาคมนี้ประกาศผลวันที่ 25 นะครับสำหรับช่วงนี้ขอบคุณด้วยครับโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดามีขายแล้วที่7-Eleven ทุกสาขา น้องๆอยากจะได้โมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดาไปดื่มที่บ้านฟรี 1 ปีเต็มๆเนี่ยรีบส่ง SMS นะครับพิมพ์คำว่าโมกุโมกุตามด้วยอีเมล address ของน้องๆส่งเข้ามาที่ 4747777 ผู้โชคดีประจำเดือนครับจะได้รับไปดื่มที่บ้านฟรี 1 ปีเต็มๆครับ
ใครที่เป็นแฟนคลับของซีไปฮ่องกงคราวนี้ เขาไม่ได้กลับมามือเปล่านะครับ เขามีของรางวัลน่ารักน่ารักจากฮ่องกงดิสนีย์แลนด์มาฝากคุณกันด้วย ใครอยากจะได้แล้วก็ร่วมสนุกจากประเด็นของรายการเราด้วยนะครับ แต่ว่าห้ามลืมเด็ดขาดพิมพ์ตัว H แล้วก็ I นำหน้ามาด้วย ส่งมาที่ 4747777 แค่นี้ ก็ลุ้นรับของรางวัลน่ารักน่ารักจากซีไปเลยนะครับ สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่7-Eleven ทุกสาขา
แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลาอย่าเลยอย่ามาย้ำย้ำย้ำซ้ำเติมว่าเรา
สวัสดีครับ Jack Black Jack นะครับ เร็วๆนี้แล้วนะครับที่จะได้ไปตะลุยประเทศญี่ปุ่นด้วยกันนะครับใน You Wonder Trip X-Ray in Japan with Black Jack นะครับเตรียมฟิตร่างกายไว้ให้พร้อมเลยครับ เพราะว่า Jack จะพาไปตะลุยโอซาก้าและเกียวโตทั้ง Universal Studio Japan ย่านชินไซบาชินะครับเป็นกลุ่ม Premium Outlet และที่อื่นๆอีกเยอะแยะนะครับ
เอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลา
ครับผมกับการทำงานทั้งวันวันนี้นะครับก็ไปการมีการไปทัวร์สื่อต่างๆนะครับเป็น ไปเยี่ยมพวกพี่ๆสื่อนะครับเพื่อที่จะให้พี่ๆเขาช่วยโปรโมทเรื่องการไปเที่ยวญี่ปุ่นในครั้งนี้นะครับว่าให้ทุกคนมาร่วมทำกิจกรรมกันพี่ๆทุกคนให้การต้อนรับดีมากๆแล้วก็แสดงความสนใจถึงว่าตัวเขาเองก็อยากที่จะไปร่วมทริปนี้ด้วยแล้วก็ถามว่าทำยังไงถึงจะได้ไปแต่ต้องขอบอกว่าเฉพาะชาว youchannel เท่านั้นครับที่ได้ไปครับผม
ไม่มีอะไรจะฉุดรั้งหัวใจไม่ให้รัก
พูดถึงญี่ปุ่นนะครับจะได้คิดถึงเรื่องอาหารการกินซูชิปลาดิบทั้งหลายนะครับ
จะห้ามก็ห้ามได้แต่ตัวหัวใจห้ามไม่ได้เลย เพราะฉันมีเพียงหนึ่งสมอง
คิดถึงการ์ตูนญี่ปุ่น
ว่าฉันนั้นควรต้องรักใคร แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจ
คิดถึงรถแต่งญี่ปุ่นครับ
ไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลาอย่าเลยอย่ามาย้ำย้ำย้ำซ้ำเติมว่าเราต้องเลิกกัน แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่ ขอลาก็ใจของฉันนั้นยังควบคุมอะไรไม่ไหว
สถานที่ที่อยากไปที่สุดนะครับมันมีหลายที่มากๆเลยด้วยความที่เป็นคนชอบการ์ตูนนะทริปนี้เราก็จะพาไปดูพิพิธภัณฑ์หนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นแบบว่าไปดูว่าจุดเริ่มต้นแล้วก็แบบตั้งแต่แรกเนี่ยมันเป็นยังไงอยากไปดูมากๆครับ
เอาละครับเพราะฉะนั้นครับทริปแรกของเรานะครับสำหรับ You Wonder Trip ครั้งที่ 3 X-Ray in Japan with Black Jack เราจะไป X-Ray กันที่เมืองเกียวโตนั่นเอง เราจะไปพิพิธภัณฑ์การ์ตูนที่เกียวโตกันด้วยนะครับ
เริ่มจากไปเริ่มต้นกันที่พิพิธภัณฑ์หนังสือการ์ตูนครับหรือว่ามังงะ Museum นั่นเอง พิพิธภัณฑ์ที่ดัดแปลงมาจากโรงเรียนประถม รวบรวมเอาหนังสือการ์ตูนหลากหลายชนิดตั้งแต่เก่าจนถึงปัจจุบันกว่า 200,000 เล่ม ไว้ให้ได้เลือกอ่านได้ตามใจชอบ โดยแต่ละชั้นนะครับจะมีการจัดหมวดหมู่ แยกประเภทไว้ชัดเจน และมีการแสดงประวัติของการ์ตูนญี่ปุ่น หรือที่เรามักได้ยินกันในชื่อว่ามังงะนั่นเองนะครับไว้ให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษา นอกจากการ์ตูนญี่ปุ่นแล้วนะครับที่นี่ยังได้รวบรวมเอาหนังสือการ์ตูนจากทั่วทุกมุมโลกมาไว้ด้วย ของไทยเราก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าการ์ตูนเรื่องไหนจะเข้าไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ลองเดินหาดูได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นครับ ที่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์ยังมีสนามหญ้าให้คุณเลือกการ์ตูนเล่มโปรดไปนอนอ่านเล่นได้ตามสบายเลยครับ
เพราะฉันมีเพียงหนึ่งสมองให้เติมว่าฉันนั้นควรต้องรักใคร
ต่อจากนั้นเราก็จะไปต่อกันที่สถานีรถไฟเกียวโต ชมนิทรรศการของนักเขียนการ์ตูนชื่อดัง เทสึกะโอซามุ เจ้าของผลงานที่เรารู้จักกันดีอย่างเจ้าหนูอะตอมหรือว่าแอสโตบอยภายในมีการจัดแสดงประวัติ และผลงานของอาจารย์เทสึกะโอซามุไว้มากมาย เราจะได้ไปเดินชมรอบๆบริเวณสถานีรถไฟเกียวโตที่ถูกดีไซน์ไว้น่ารักทีเดียวนะครับ รวมถึงยังมีร้านค้าร้านอาหารร้านขนมเค้กอร่อยๆมากมายอยู่รอบๆสถานีด้วยครับ
อะไรไม่ไหว
ฟังกันขนาดนี้แล้วนะครับ รีบส่ง MMS มาด่วนเลย 4747788 นะครับ อย่าลืมพิมพ์ตัว J เข้ามาแน่นะครับ คุณอาจจะเป็น 1 ใน 2 ผู้โชคดีไป X-Ray in Japan with Black Jack ก็ได้เอาละตอนนี้ไปชม MV กันก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อครับ
แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลาอย่าเลยอย่ามาย้ำย้ำย้ำซ้ำ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยกับ You Wonder Trip ครั้งที่ 3 เราจะหาผู้โชคดีแค่ 2 คนเท่านั้นที่จะไปใกล้ชิดกับ Black Jack จะใกล้ชิดขนาดไหนให้ Black Jack confirm เองดีกว่าครับ
ที่เธอขอลาก็ใจของฉันนั้นยังควบคุมอะไรไม่ไหว
ต้องขอบอกนะครับว่าทริปนี้ด้วยความที่เราไปกันกลุ่มเล็กๆนะครับเราก็เลยจะมีความใกล้ชิดกันมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มีความเป็น Exclusive มากๆตรงที่ว่าคุณกินฟรีอยู่ฟรีแต่ว่าเตรียมตังค์ช้อปปิ้งกันไปเองนะครับผมก็ คราวนี้เนี่ยก็ด้วยความที่เราไปด้วยกันค่อนข้างกลุ่มค่อนข้างเล็กแล้วก็มีความสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็ทำให้โอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกันได้ถ่ายรูปแบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมันก็จะมีมากขึ้นนะครับก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนช่วยกันส่งกันเข้ามาเยอะๆครับแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันนะครับ
แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการ
เอาละครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดห้ามช้านะครับ เพราะช้าคุณจะหมดสิทธิ์นะครับ รีบส่งรูปชิคๆคูลๆของคุณนะครับ ส่งมาที่ 4747788 นะครับ อย่าลืมพิมพ์ตัว J ก่อน หมดเขตส่งวันที่ 21 ตุลาคมนี้ซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เราจะประกาศผลกันวันที่ 25 ตุลาคม แล้วเราจะบินกันไปวันที่ 16 ถึง 20 พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีรีบส่งกันเข้ามาตอบคำถามได้ คุณจะได้เป็นหนึ่งใน 2 ผู้โชคดีไปกันที่ญี่ปุ่น X-Ray in Japan with Black Jack กับ You Wonder Trip ครั้งที่ 3 นั่นเองนะครับ พรุ่งนี้ครับกับ Club Hi Friend ของเรายังอยู่กับ Jack ต่อนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราจะเปิดตัว VJ ของเราที่จะไปญี่ปุ่นกันด้วย จะเป็น VJ คนไหน บูมไปแล้วไปไปแล้วเหลืออีกตั้งหลายคนนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามให้ดีกับ Club Hi Friend ดูซิว่าใครจะไปสนุกกับคุณกับ You Wonder Trip ครั้งที่ 3 X-Ray in Japan with Black Jack วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณสู้เหมาเราจัน339 โหลดเพลง rs โยค่ายไม่อั้นจะเพลงฮิตเพลงโปรดโหลดได้หมดเลยกดดอกจัน 339 ขอบคุณโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่7-Eleven ทุกสาขา วันนี้ไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลาอย่าเลยอย่ามาย้ำย้ำย้ำซ้ำเติมว่าเราต้องเลิกกัน